ท่านผู้ชมครับตอนนี้ทางจุดตรงนี้น่ะ ทีมงานผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านตะเป๊ก ทีมงานกำลังสูบ น้ำออกเพื่อจะจับปลาเพื่อจะ น่าจะมีเนาะไว้ทำบุญ ต้อนรับ กองผ้าป่าและดอกเงินมาเพื่อที่จะ ได้ปลาไปทำอาหารปรุงเป็นอาหารนะครับตอนนี้น้ำยังไม่แห้งเลยคาดว่าน่าจะ อีกยาวนะครับ โหได้แต่หอยเลยไม่ได้เห็นปลา เนอะ
เจ้าดองโมโนเวทกินเนี่ยโกนกวนกี่โม
อ๋อ
เนี่ยมัน
ดูดีนะอวบจนเนี่ย โหน่ากินจังเลยเนาะแกงกับขี้เหล็ก ไปผัดก็อร่อยสูบน่ะ โอ้ยคืนนี้ไม่แห้งหรอกมั้ง รอตาอยู่นี่เด้อ นู่นตาอยู่ข้างล่างเก่งๆตาไปเก็บหอยอยู่ข้างล่างนู่นน่ะเก่งมากเลยเนาะ มันลึกจริงๆแหละมันเหลือเยอะเลย จะมีปลาอยู่บางบ่อนนี่ด้านหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยทั้งคืนแน่นอนเลยท่านผู้ชมครับดูลักษณะแล้วนะ เพราะว่ามัน โอ้โหอีกยาวเลย เพราะน้ำมันเยอะมาก ตอนนี้ก็มีปลานะดูท่าทางนะ มันกำลังเก็บหอยอยู่
น้อยเนี้ย
เช้าแล้วเนาะถึงจะได้ ไปเก็บหอยข้างล่างนะตาเก่งเนาะ <laughs>
เพราะว่าไอ้ เครื่องนี้มันก็ สูงแล้วนี่ดูดไม่ได้
ทำไม
ก็ต้องใช้เครื่องเดียว
อ๋อ
ใช้ได้เครื่องสองเครื่องก็น่าจะได้
โอ้น้ำเยอะเหมือนกันเนาะ อ๋อ
จับไม่ได้หมด
เหม็นอย่าถ่ายตูดยายเด้อพี่ไปติน
โอ้เนี่ยดูสิ หงายท้องเลย ลื่น มันลื่นนะสิ หยิบดึงกันด้วย นั่น มันลื่นไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
<laughs> ได้หอยแล้วเก็บหอยมันลื่น นี่ไง สูบน้ำทางนี้ นี่ครับน้ำอยู่ตรงนี้นะโหนี่ เขา มาปล่อยใส่ นาฝั่งนี้ท่านผู้ชมดูดมานะครับจากฝั่งนี้นะครับแล้วก็ มาทางฝั่งกันนี้นะท่านผู้ชมน้ำเยอะมากเลยนะ ลงถึงแปลงนาตรงนี้นะครับ อีกยาวไกลกว่าจะ แห้งนะครับ อีกนานนั่นแหละกว่าจะแห้งก็นู่น โอเค เขาบอกว่าปลาเนี่ยเยอะเลยแต่ต้องรอลุ้นดูว่า ตอนที่น้ำงวดน่ะจะ ได้ปลาเยอะมากน้อยขนาดก็ต้องลุ้นต่อไปทั้งคงจะต้องนอนค้างนู่นปลานั่นน่ะ นอนเฝ้าแน่นอนคืนนี้นะครับ หอย ไหนหอย เฮ้ยได้เยอะเลยมึงเองนะได้มากมายไก่กองเลยน่ะ ว่าน่ะ
เยอะแยะ
นี่
ไม่ต้องให้ถึง
แม่นนะ นี่เอาไปเก่ง
เจ้า เจ้าไปกับคน
ฮะมัน คว้า ใช่ เขาหาหอยอยู่นั่นน่ะ ยายอิดหาหอยยังไม่ได้เลยได้เยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้ฝั่งนู้นได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวนั่นนู่นปลา นู่น ไม่จับล่ะ จับไม่ทันหรอก ลำนี้น่ะ ไอ้อันนี้ชื่อว่าสาวสุอินทราหรือสาวน้อยอินทิรานั่นแหละแล้วก็คู่กับ ธิดาคำแก้วของหมู่ที่10ปีลำ นี่น่ะ ล่ะ เปลี่ยนสายส่งเหรอ เดี๋ยวไปดูซิเปลี่ยนยังไงวิธีเปลี่ยนสายส่ง เป็นยังไง
ยับแรงส่งเวีย
บอกต้องเปลี่ยนสายส่งใหม่ อ๋อเข้าใจแล้วแรงดัน มันไม่ถึง มันทำให้ กำลังรถกำลังเครื่องยนต์ ตก
ไกลโทร
อีกตั้งเยอะแยะเลยกว่าจะแห้งท่านผู้ชม นอ เพื่อพลาดไป <coughs> สตาร์ทไป
เลยเด้อ
เสียวจนเคยโดนตีตบหน้านั่นน่ะ นั่นติดแล้ว อ๋อ จีหอยเนี่ยท่านผู้ชม อยากกินไม่ค่อยได้กินมานานแล้วล่ะ ลองกินดูว่ารสชาติมันจะเป็นประการใดปกติก็จะ <coughs> จีแบบไฟขอนไม้น่ะเห็นไหม แบบนี้แหละอร่อยดีรสชาติอร่อยเนี่ย หอยจีหอย เดี๋ยวกำลังเร่งให้มันสุกนะครับ ปลากระโดด ปลามันโดดปิ๊บปิ๊บ ยังไม่แห้งเลยตะวันจะตกดินอีกแล้ว ปลา หอยมากมายเลยหอยดูสิเยอะเลย ก็ได้ปลาย่างกินด้วยนี่
ปลาโคใหญ่
สุกย่างไอ้หอยน่ะ
ยังกินเด้โอ้ย
เดี๋ยวรอก่อนเด้อฮะ เก็บหอย นุ่นหอย ดูสิหอยท่านผู้ชมหอยเยอะเลยน่ะมาเก็บหอยเอาสักหน่อยหนึ่งเนาะเนี่ย เยอะแยะเลย นี่ เนี่ย หอย แต่มันเล็กมันไม่ค่อยตัวโต นี่ เยอะแยะเลยแต่มันยังไม่โต หอยจุ๊บน่ะ ไหนเมื่อกี้เห็นเยอะเลย พอจะเอาจริงๆกลับไม่มีซะละ มันเล็กอยู่ นี่ นี่เก็บหอย เมื่อกี้มันตั้งเยอะน่ะ พอเรามาเก็บจริงๆมันก็ไม่ค่อยมี โอ้ยเสียวโคลนหนามว่ะ โอ้ลึกมากเลยลูกปลา โอ้ มันไม่ได้ตื้นเลยนี่ นี่ มันลึกนี่หว่า ลงไปหาดูหอย นี่ เยอะแยะเลยท่านผู้ชมเนี่ย หอย ขึ้นไปย่างก่อน เนี่ย เอาไปย่าง ขึ้นหมดหรือยัง ไว้ผมด้วยเด้อ
ยังกำลังอ้างอยู่ อันนั้นดู
ต้องมาล้างก่อน เก็บแป๊บเดียวเราจะเยอะแยะ มันไม่สูญพันธุ์ง่ายหรอกหอยพวกนี้มัน เจริญเติบโตเร็วมาก กำจัดไม่ง่ายหรอกยิ่งหอยเชอรี่น่ะ ยิ่งตายยากกินข้าวกินอะไรของ ชาวบ้านน่ะ มันกินข้าวเป็น อาหารน่ะ มันกัด พืชข้าวอ่ะที่เราปลูกไว้นะ เสียหายหมดเลย ให้ขาวเสร็จแล้ว ย่างหอยนะ ผมจะกินด้วย แกย่างนะ เดี๋ยวจะกินด้วยนะ ย่างให้หน่อยนะ เนี่ยเก็บมาแล้ว หอยก็จะทิ้งนะ หอยเล็กๆ น่ะ หอยจุ๊บน่ะ กล้ากินไหม เนี่ยเก็บมากินเอง ปลาค่อใหญ่เนาะ ปลาค่อใหญ่ นี่ ตัวเองย่างไป
ฮะ
ปลาค่อใหญ่ เอาแล้วไม่ไปให้เขาล่ะ แล้วเอาไปกินทำไม
ผู้ช่วยเอกที่
เก็บกินก่อน
เกรงใจเพื่อนเนาะ
ยังไม่ได้กินข้าว